ไปถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนต่อไปนี้ก็เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับได้พูดถึงที่เรากล่าวไปว่าเมื่อเช้านี้นะครับ
ครับ อือฮึ
ทางด้านจังหวัดเองก็มีการเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับ
โรงพยาบาลสนามเพื่อ เพื่อรองรับ
ผู้ที่ติดเชื้อโควิด
นะครับ จะป่วย จะป่วยนะครับ เตรียมการไว้นะครับ
อาจจะบอกว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่เปิดโรงพยาบาลสนามอย่างเป็นทางการนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับแต่ว่าแทนที่เขาจะใช้คำว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเกรงว่าจะเกิดความตระหนกตกใจนะครับเขาใช้คำว่าผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจครับนะฮะ
อือฮึอืม ครับ อือฮึ อืม
โรงพยาบาลสนามอุบลราชธานีนะครับตอนนี้ทำป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับที่มีการส่งข่าวไปเรียกว่าปรับปรุงล่าสุดนี้ก็คือช่วงเวลาบ่ายสามโมงสามสิบแปดนาทีนี้เองครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์นักข่าวของอุบลเรานะครับเป็นคนที่ส่งข่าวไปบอกว่าเช้าวันนี้เวลา เก้านาฬิกานะครับของวันที่สามสิบมีนาคมที่โรงพยาบาลสนามก็ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งสนิทนะครับ แต่ว่ากลางคืนนี้มืดสนิทเลยนะครับผม
เป็นชื่อถนนครับ
นะครับ
ชื่อถนน
ตำบลเจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลเรานายสิริวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และก็นายแพทย์สุวิทย์นะครับ โรจนะสุนทร
ศักดิ์ โรจนศักดิ์โสธร
ศักดิ์โสธรนะครับ
ครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเราได้ร่วมกันเปิด ใช้สถานที่ที่ใช้รองรับผู้ป่วยที่มีการเป็นไข้หรือว่าผู้ต้องสงสัยจะเป็นผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะว่าถ้าเผื่อไปเก็บรักษาเอาไว้ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ก็
โอ้โฮแออัดมาก
อาจจะมีความเสี่ยงต่อผู้ที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลดังกล่าวนะครับ
ครับ
โดยผู้ป่วยที่จะเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ครับซึ่งเดิมก่อสร้างเป็นโรงพยาบาลใช้ สนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ห่างจากโรงพยาบาลหลักเพียงแค่หกกิโลเมตรครับแต่เมื่อเกิดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีการปรับเปลี่ยนบริบทของฟังก์ชันของการใช้งานให้กลายเป็นโรงพยาบาลสนามครับใช้รองรับเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการเป็นไข้หรือว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิดเข้ามาตรวจรักษาวินิจฉัยโรคก่อนจะรับไปรักษาตัวเพื่อแยกผู้ป่วยต้องสงสัยออกจากโรงพยาบาลหลักที่มีผู้ป่วยเรื้อรังโรคอื่นๆนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับและก็เป็นการแยกผู้ป่วยออกมาไม่ให้มีโอกาสแพร่เชื้อให้แก่ผู้ป่วยโรคอื่นๆได้ด้วย แสดงว่าคุณหมอที่มาคุณหมอพยาบาลเจ้าที่ที่มาอยู่ตรงนี้เป็นผู้อาสาเสียสละเลยนะ
อืมใช่ครับ
นะฮะเพราะว่ามีความเสี่ยงมากกว่าผู้อื่นครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้เราก็มีการยืนปรบมือ
อา
อ่าให้
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหมอและก็พยาบาลเจ้าที่ทุกคนนะครับ
นะครับเจ้าหน้าที่พยาบาลคุณหมอนะครับ
ครับ ซึ่งวันนี้ครับสามสิบมีนาคมก็มีการเปิดใช้โรงพยาบาลโดยทางด้านเจ้าที่ได้ย้ายผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวนสามรายและก็ผู้ป่วยรอวินิจฉัยอีกสี่รายที่รักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ มารักษาตัวอยู่ที่นี่ครับส่วนผู้ป่วยเก้ารายที่รักษาหายแล้วนะครับได้ถูกส่งตัวไปพักไปพักรักษาอยู่ที่ศูนย์เฝ้าระวังมราชภัฏอุบลบ้านยางน้อยครับอำเภอเขื่องใน เดิมทีนี้บอกว่าจะเป็นจุดกักกันคงจำได้ตอนนั้น
ครับ
ที่ท่านรองวิรุธวิชัยบุญนี่เป็นคนที่ไปคุยกับท่านอธิการธรรมรักษ์นะครับ
อือฮึ
ขอใช้เป็นที่กักกันผีน้อย
ครับ
นะตอนนี้ปรากฏว่าเขาไม่กักเขากระทรวงมหาดไทยไม่ให้กักกันให้กลับไปกักกันที่บ้านตัวเองนะครับ
ให้ไป กักกันที่บ้านตัวเองนะครับ
ก็เลยเปลี่ยนตอนนี้คือเปลี่ยน โดยทางด้าน พูดง่ายว่าผู้ที่ป่วยยืนยันนะครับ
ครับ
ให้มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามอุบลราชธานีเรา
อือฮึ
หลังจากที่รักษาตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วหายป่วยแล้วก็นำไปกักตัวอีกสิบสี่วัน
กักตัวสิบสี่
อยู่ที่ทางด้านบ้านยางน้อยอำเภอเคืองใน
วัน บ้านยางน้อยนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ที่ศูนย์เฝ้าระวังของมราชภัฏสิบสี่วันครับ
ครับ
นะฮะนี่ท่านวิรุชวิชัยบุญวันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ หลังที่หายป่วยเป็นปกติแล้วค่อยกลับบ้านไปนะครับผมการหลังจากที่กักตัวแล้วสิบสี่วัน
อืม ปลอดภัยแล้ว
ปัจจุบันนี้จังหวัดอุบลราชธานีเรามีผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้นนะครับ คือเป็นผู้ป่วยยืนยันรวมแล้วทั้งสิบสองคน
ครับ
และก็ไม่มียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเลยติดต่อกันทั้งสามวันแล้วครับเป็นข่าวดี
อืม ครับ
เพราะว่าเดิมทีมาถึงตั้งแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราเป็นแชมป์ภาคอีสานนะ สิบสอง คนนี่แต่เราสามารถยันเอาไว้ได้ครับไม่เพิ่มขึ้นมาสามวันแล้ว
ครับ อือฮึ
รวมทั้งผู้ป่วยที่มีอาการไม่หนักด้วยครับ
ครับ
นะฮะนี่ สำหรับโรงพยาบาลนะครับทีนี้เราไปดูบรรยากาศนะภายในภายในนะครับนี่
อือฮึ
เขาต้องมีการ social distancing นะฮะต้องนั่งห่างกันนะ
ครับเว้นระยะห่าง
เน้นระยะห่างนะครับแล้วก็รวมนี่ต้องเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ
ครับ
สำหรับทางด้านโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็มีแพทย์และพยาบาลเฉพาะทางโรคระบาดวิทยากว่า ห้าสิบ คนครับประจำการและก็มีเตียงรองรับผู้ป่วยเฝ้าสังเกตอาการที่ติดเชื้อและมีอาการดีขึ้นจำนวน สี่สิบแปด เตียงครับมีห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู ชั้นมองคุณนี่ครับ ไอ ซี ยู นี่ครับและก็มีห้องใช้แยกผู้ป่วยอีก สิบเจ็ด ห้องถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่มีความพร้อมมากที่สุดในขณะนี้นะครับ นักข่าวเอไปสอบถามนายสิริวิทูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราท่านผู้ว่าเองก็บอกว่า คุณนักข่าวตอนนี้สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดอุบลนี่ ก็มีการประมาณการนะครับจังหวัดอุบลเรานี้น่าจะมีผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ คน
อืม
นี่ประมาณการเอาไว้นะ มีผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดคือเป็นผู้ป่วยยืนยันนี่ ถ้าเผื่อคือคาดการณ์ไว้เฉยนะตอนนี้มีอยู่สิบสองคนแต่มีโอกาสที่จะสูงสุดถึงห้าสิบคน
ครับ อือฮึ
โดยมาจากผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหรือมาจากพื้นที่เสี่ยงในประเทศที่กลับมาที่บ้านเกิดครับโครงการรักบ้านเกิดนั่นครับผม เพราะวันนี้มีตัวเลขเดินทางจากพื้นที่ต่างๆเข้ามาสู่จังหวัดอุบลเรานี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนครับ
โอ้โฮ
ที่กลับมาจากต่างประเทศบ้างมาจากพื้นที่ต่างจังหวัดมาจากพื้นที่เสี่ยงรวมแล้วนะฮะ
ครับ พื้น พื้นที่เสี่ยงบ้าง
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรับติดเชื้อมันก็มีถึงห้าสิบคนครับ
ครับ
ซึ่งคนเหล่านี้อาจจะรับเชื้อนะครับนอกพื้นที่เข้ามาสู่จังหวัดเป็น carrier คือเป็นพาพาหะ
อือฮึ
นำเชื้อโรคเข้ามาครับจึงต้องมีการคัดกรองแล้วก็ให้แยกตัวห่างจากคนในครอบครัวเพราะรักจึงต้องอยู่ห่างๆครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเหมือนกันครับผม
น่า ต้องใช้
เพื่อเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและก็ตั้งอนุมานตัวเลขที่ผู้ป่วยเตรียมไว้รองรับครับนี่ท่านผู้ว่าว่านะครับ แต่ว่าจากสถิติช่วงสามวันที่ผ่านมานี้ปรากฏว่าจังหวัดอุบลราชธานีเราไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ยังคงมีจำนวนเท่าเดิมคือสิบสองคน
สิบสองราย
และในสิบสองคนนี้ยังรักษาหายไปแล้วเก้าคน
ครับ
ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
โอ้
ถ้าเผื่อเราไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ก็คาดสถานการณ์การระบาดของจังหวัดน่าจะเริ่มดีขึ้นในช่วงของเดือนเมษายน
อืม
เพราะว่าผู้เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงทยอยพ้นระยะของการกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข
อา ก็ปลอดภัย
แต่ก็มีบางท่านเหมือนกันนะครับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะฮะแต่ว่า
แต่ไม่ยอมเข้า
ก็ยังไม่กักตัวนะครับก็ยังเดินเลาะอยู่นะฮะพาไปเลาะไปหันเลาะไปหนีเป็นท่าบุญเลาะอยู่แล้วนะครับไปหาผู้นั้นผู้นี้ครับมาจากพัทยาแล้ว
อืมนี่แหละๆน่ะ อืม อืม
ลูกสาวก็เป็นอสม หมู่ก็ถามอ้าวเจ้าแม่เจ้ามาจากพัทยาเจ้าคือบ่บอกแม่เจ้าแน่
อืม
เจ้าก็เป็นอสมบอกให้เราอยู่บ้านที่แล้วมันอันตรายได้นี่จักเราติดเสือบ่ติดเสือแล้วจะกักตัวอยู่หั่นบ่โอ้ยถ้าเป็นเจ้าเก่งปานนั้นเราเจ้าไปบอกเองโลดว่าซั่นข่อยได้บอกเราแล้วเราบ่เชื่อข่อยว่าซั่นบ่ว่าข่อยบ่บอกได้นี่
อืม อืม เออ
ข่อยบอกอยู่แต่เราบ่เชื่อ
เทิงลูกเทิง
ใครตัว
อสม. เดะนี่ มีแต่คนคนเดียวกันยังบ่เชื่อกันอยู่เด้
ยังบ่เชื่อ
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยครับบางวันนี้บ่คือเก่าตัวท่าน
โอ้โฮ อืมใช่แล้ว
ก็มาจากกรุงเทพแต่ก่อนนี่มีเห็นแต่พ่อกับแม่มาถาหับตอนนี้บ่จักหมอบ่จักพยาบาลบ่จักอสมเจ้าที่มาต้อนรับกำนันพยาบาลมาต้อนรับโอ้ย
<chuckles> โอ้มีเจ้าหน้าที่ไปต้อนรับ <chuckles> แห่แหนมาต้อนรับไม่ใช่ธรรมดานะ
กลายเป็นบุคคลพี่ กลายเป็นบุคคล วี ไอ พี ว่าซั่นปั๊บโควิดนี่ก็ดีแต่ละเฮ้อซั่นครับให้ฮับบุคคลธรรมดาเป็น
<chuckles> เนี่ย <chuckles>
วี ไอ พี วี ไอ พี person ว่าซั่น
เออ โอ้โฮ นะครับ
ว่าจังซั่นก็มีได้แต่นี่
<chuckles> แต่มันไม่ใช่แต่ไม่ใช่ลางดีนะครับ
เพื่อนเว้ากัน
แบบนี้นะครับ
มามางวันนี้แปลกๆไหมครับท่านผู้มาถาฮับในมันนึกว่ามีแต่แม่ท่านที่ไหนได้ท่านกำนันก็มาพยาบาลก็มาท่านอสมก็มาโอ้
เออ อืม โอ้เจ้าหน้าที่นายอำเภอเบิดซุอย่างแหล้ว อสม. แห่แหนกันมาโอ้โฮ
เป็นตาออนซ่อนว่าท่าน
นะครับ มีรถมารับพร้อม
มารับนำส่งฮอดบ้านพร้อมอีกบ่ให้ลงฮอดข้างทางว่าท่าน
นำ <chuckles>
ว่ากันอย่างนั้นนะครับผม
ครับ อ้าว ก็ช่วยกันนะครับโรคนี้นะครับ
ครับ
ถ้าหากเราไม่ช่วยกัน อย่างเงี้ย มันก็จะแพร่ระบาดโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
อ่ะทีนี้ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านนี้ก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์นะครับผมเองก็ชอบบอกเล่าเรื่องดีๆนะให้แก่พี่น้องป้องปาได้รับทราบกันนะครับก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โครงการสิบสี่ตอนนี้ก็มีคนจับจองเป็นที่น่าพอใจคุณเกตเองก็ประสานมาว่านอกจากจะเป็นโครงการสิบสี่แล้วเขามีโครงการพิเศษด้วยนะโครงการแรกนี้เป็นอาคารพาณิชย์นะฮะสี่คูหาสองชั้นอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบสองซอยอุบลมอเตอร์ไบรท์นี่ครับเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับสวยงามครับนะฮะ
อืม
ตอนนี้ หน้ากว้าง สี่ เมตร ลึกเข้าไป สิบห้าจุดห้า เมตรครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ โครงการแรกเป็นอาคารพาณิชย์ทำเป็นบ้านก็ได้ทำเป็นร้านอาหารก็ได้ทำเป็นออฟฟิศก็ได้ครับผม โครงการที่สองนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองครับ เขาจะพัฒนาพื้นที่บ้านดังกล่าวนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตรครับ แต่ว่าเพียงแค่ ห้า หลัง แต่ว่าที่ผมอยากจะเน้นคือโครงการที่สามครับ อยู่ด้านข้างของโรงแรม A plus ครับ เจ้าจะก่อสร้างเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สไตล์เดียวกับอยู่ที่โครงการ สิบสี่ หน้าวัดบ้านตำแย แต่ว่าสร้างทั้งหมด สิบเอ็ด หลังครับ เฉพาะหลังที่มีพื้นที่ หกสิบเก้า ตารางวานะครับ เขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษครับ ถ้าเผื่อใครที่ฟังรายการนี้ และไปจองภายในวันที่ สิบสาม เมษายนนะ เขาจะลดให้ทันที หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทครับอืม
ยิ่งกว่าถูกหวยครับ จองวันนี้ครับ ภายในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ครับ ลดทันที หนึ่งแสนบาท เฉพาะล็อกที่มีเนื้อที่ หกสิบเก้า ตารางวาครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำสร้างข้างโรงแรม A plus ซอยโลตัสครับ
ครับ เครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับหลังจากที่คุณผู้ฟังมีบ้านแล้วนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับเรื่องความสะอาดปลอดภัยนี้สบายใจได้นะครับโคเวนี้เรามีมาตรฐานรับรองจากทั่วโลกกันเลยนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับอยากไปชมสินค้านะครับแวะไปเลยที่สำนักงานโคเวอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบเลยธนาคารกสิกรไทยไปนิดเดียวนะครับหรือไปที่ชั้นหนึ่งสุนีทาวเวอร์นะครับช่วงนี้เขามีของรางวัลนะครับสำหรับท่านใดที่ไปเยี่ยมบูธเยี่ยมสำนักงานนะครับมีปากกาทัชสกรีนนะครับแจกให้คุณฟังฟรีนะครับเพียงบอกว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวนะครับมาเยี่ยมชมสินค้าคุณก็จะได้รับรางวัลนะครับนอกจากเครื่องกรองน้ำแล้วนะครับยังมีเครื่องกรองอากาศนะครับที่มีมาตรฐานนะครับสะอาดปลอดภัยนะครับในเรื่องของอากาศปลอดภัยทีเดียวนะครับไปชมสินค้าได้เลยนะครับที่สำนักงานโคเว
เดี๋ยวตอนนี้ขอขอเสริมนิดหนึ่งนะพอดีตัวเองทดลองใช้แล้วเป็นที่น่าพอใจมากนะครับเขาจะมีสีทั้งหมดสี่สี
อ่าฮะครับ อ่าครับ อืม
หนึ่งคือสีฟ้านี่คืออากาศบริสุทธิ์
ครับ
สองสีเขียวอันนี้คืออยู่ในเกณฑ์พอประมาณต่อมาก็สีเหลืองและก็ต่อมาคือสีแดงครับ
ครับมันจะขึ้นที่ไหนอาจารย์
ขึ้นอยู่ที่ตรงตรงตรงตัวเครื่องเขาจะมีวงกลมอยู่ครับเห็นชัดเลย
ที่ที่ตัวเครื่อง เห็นชัดเลยอืมเครื่องมันจะทำงานมันเอง
ใช่ถูกต้องครับถ้าเผื่อสีฟ้านี่แสดงว่าอากาศบริสุทธิ์
ครับ อื
นะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อสีแดงแสดงว่าอากาศตอนนี้ไม่บริสุทธิ์และเขาก็จะทำการฟอกอากาศแล้วเขาจะค่อยๆเปลี่ยนสี
ม บริสุทธิ์แล้ว อือฮึ
จากสีแดงมาเป็นสีเหลืองแล้วก็มาเป็นสีสีเขียวนะครับแล้วมาเป็นสีฟ้าครับ
สีฟ้านี่ปลอดภัย
เห็นชัดเลยครับผมนะ
ก็คือเขาจะทำงานของเขาเองนะคุณผู้ฟังตัวนี้นะครับก็คือถ้าสีแดงนี่คุณอาจจะออกจากห้องไปนิดหนึ่งก็ได้
ถูกต้องครับผมครับ อ่า
รอสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามา
ครับ ดีมากเลยครับมันสามารถวัดความสะอาดของห้องได้เลยครับ
นะครับอ่ะ น่านะครับคุณผู้ฟังอยากได้ไปใช้ที่บ้านนะครับหรือไปชมสินค้าก่อนได้เลยที่สำนักสำนักงานโคเวอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบครับ
น่าเป็นอย่างนั้น ครับ สำหรับผู้ที่มีบ้านและต้องการที่จะมีรถทีนี้ครับก็ไปทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ซึ่งตอนนี้เขานำเอาตัวเครื่องยนต์ทั้ง สามจุดศูนย์ และ หนึ่งจุดเก้า มาปรับปรุงโฉมใหม่เขาเรียกว่าเป็น All New Isuzu D-Max ครับ ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นี้ให้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเก่าแต่ว่าเป็น Gen สอง ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเรียกว่าแรงจัดเลยและขณะเดียวกันก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับนี่คือเครื่องยนต์นะ ต่อไปทีนี้รูปลักษณ์ภายนอกครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ครับใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันแล้วก็รูปลักษณ์ดูดีที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่ผมเข็นมาครับ โดนใจผมมากเลยครับ
ครับ
นี่ถ้าเผื่อไม่ติว่ามีรถตัวเองอยู่แล้วนะตอนนี้ก็มีอยู่แล้ว
ถ้ามีที่ ถ้าพอมีที่จอดอีกสักคันหนึ่งน่าจะไม่พลาดใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ปัญหาก็คือไม่ใช่ว่าไม่มีเงินซื้อนะครับปัญหาคือไม่มีที่จอดตอนนี้ครับผมรถมันเต็มโรงรถหมดแล้วนะครับ
<chuckles>
ก็เลยลังเลใจอยู่นะยกเว้นจะขายรถคันเดิมออกไปนะฮะ
อะฮะ ครับ
แต่ส่วน ใจเลยภายนอกนี่หล่อล่ำล้ำหล่อเรา
อืม
ไม่เรียกว่าเหมือนเทพบุตรเลยครับ
อืมอา
แต่ทีนี้พอไปดูข้างในครับโอ้โหสวยหยาดเยิ้มราวนางฟ้าฮะ สวยจริงๆครับ บอกว่านี่คือรถกระบะโอ้ยพูดได้จะเสื่อมัน
อืม
โอ้ยโดยเฉพาะคันเก๋งนี่ฮะ
ครับ
มันเหมือนรถ Mercedes เลยนะ
น่า
อ่าสวยมากครับแต่นี้ครับอยู่ในคำว่า All New Isuzu D-Max ครับท่าน
ปิกอัปเรานี่เอง
ปิกอัพมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น
เออ
V-Cross นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ Isuzu ตามปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับ
ครับ
นะฮะอ่ะนี่ก็ฝากกันนะครับกับเรื่องราวของทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับ หมวยคือจะหาบ่เจอตอนนี้
<chuckles>
อ๋อ
อืมมาแล้ว
นะฮะเป็นอย่างนี้ครับผมนะฮะ
ๆ